เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับก็วันนี้ อ่าไม่รู้จะลงอะไรดีนะก็ระหว่างรอที่ไอตัว LR Goku สี่ จะเข้าเซิร์ฟเวอร์เราในวันที่เดือนหน้านะใกล้ถึงแล้ววันที่สองที่สามนี่แหละเดี๋ยวก็จะมาให้เราได้เปิดกาชากันแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะมีโปรโมชั่นอะไรไหมก็รอดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยทำคลิปอัปเดตแล้วกันนะครับก็วันนี้ผมก็เลยอยากจะหยิบตัวละครตัวเก่าตัวหนึ่งที่กำลังรอวันเฉิดฉายนะครับที่ไม่รู้จะเฉิดฉายตอนไหนเพราะว่าคนอื่นเนี่ยในรุ่นเดียวกันกับมันเนี่ยมันได้เฉิดฉายไปแล้วนะครับก็คือ LR Goku สาม หมัดมังกรนั่นเองจากตัวมุกวี่นะฮะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มีคนรอคอยให้เขาได้ EZA นะแล้วก็อย่างรู้กันเรื่องของความลงความแรงเนี่ยมันก็ยังแรงอยู่มันแค่บางแค่นั้นเองมันแค่แบบตามสไตล์ตัวละครเก่าอะบางมากนะครับคือดูจากภาพ art ภาพ art ยังสวยอยู่เลยเว้ยต่อให้เป็นตัวละครที่ว่าสมมุติตัวละครนี้ไม่เคยออกมาก่อนเลยอะแล้วเพิ่งออกมาในตอนปัจจุบันเนี่ยในด้านภาพ art อะมันก็ยังดูดีอยู่ดีนะครับยังคงทำให้ใครหลายคนรู้สึกชอบในเรื่องด้านภาพ art ของมันได้ก็เดี๋ยวเรามาลองหยิบคนนี้พี่แกคนนี้ มาเล่นกันก่อนแล้วกันก่อนที่เขาจะได้ EZA ไม่รู้ว่าจบปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยพี่แกจะได้ EZA อยู่ไหมหรือว่ารอปีหน้าเลยนะครับเพราะว่านี่ก็ท้ายปีท้ายปีนะใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับยังไม่ได้ EZA เลยพวก LR รุ่นแบบรุ่นผู้นำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันได้หมดแล้วไง LR Bill LR Goten ทางนี่ไปตั้งนานแล้วนะครับไปแทบทุกตัวแล้วทุกตัวดีกว่าเหลือแค่มันนะฮะเหลือแค่มันเท่านั้นเราจะถือโอกาสนี้มาลองเชิงหมัดมังกรของพี่แกอยู่ว่าหมัดมังกรตอนนี้เนี่ยมันจะยังเจ๋งแค่ไหนนะครับในตอนนี้ในทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาลองเล่นกันนะฮะแล้วก็ในระหว่างเดียวกันจะได้ดูข้อเสียของมันหลักๆเลยเนาะที่เอาจริงทุกคนเนี่ยรู้กันดีแหละแต่ว่าอ่ะมาซ้ำเติมข้อเสียของเขาก่อน EZA แล้วกันว่าข้อเสียคืออะไรแล้วหลัง EZA เนี่ยเราอยากจะคาดหวังอะไรบ้างนะครับคืออย่างที่รู้กันนะครับว่า LR Goku สามเนี่ยความแรงของมันน่ะที่เขาบอกว่ามันแรงมันตีแรงกันเนี่ยมันแรงมาจากการโจมตีท่าไม้ตายใหญ่จากความสามารถ passive ล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าความสามารถ passive ตัวละครสมัยเก่าๆเนี่ยมันจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมันจะมีแค่ไม่กี่บรรทัดซึ่งโกคูสามเนี่ยความสามารถอ่ะแม่งเขียนง่ายๆเลยเขียนเพียงแค่ว่ามี defense บวกตั้งต้นร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบนะไม่แน่ใจเดี๋ยวมาลองอ่านความสามารถ passive กันเลยอ่ะโผล่มาแล้วนะครับคือความสามารถ passive ตอนเนี้ยนะก่อนที่จะ EZA ง่ายๆนะครับ defense ตั้งต้น ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะบวก เอ ที เค ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะเสีย defense เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากทำการโจมตีท่าไม้ตายใหญ่แค่นี้สามบรรทัดเท่านั้นนะครับคือที่มันแรงก็คือเพราะว่ามันบวกพลัง เอ ที เค หลังโจมตีท่าใหญ่นี่แหละครับมันเลยแรงถ้าเป็นการบวก damage ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นเนี่ยมันจะไม่ถึงสี่ล้านแน่ๆผมให้เลยนะมันอาจจะถึงสี่ล้านแหละแต่ว่ามันจะไม่ได้แรงถึงขั้นแบบไปหลักหกล้านเจ็ดล้านแปดล้านได้เท่าที่มันเคยจะทำได้ตอนนี้มันยังทำได้อยู่นะครับเพราะว่ามันคือการบวกหลังยิงมันเลยแรงและสำคัญคือมันบวกหลังยิงเยอะไงบวกหลังยิง ร้อยแป สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้แหละครับ อันนี้คือพลัง damage ที่มาทั้งหมดจาก passive และมีแค่นี้ อาจจะรวมเรื่องปัจจัยผู้นำแล้วก็ link skill บ้างนะฮะ แต่นี่คือก่อน EZA นะ ก่อน EZA เนี่ยมันทำได้แค่นี้ เดี๋ยวมาลองดูว่า damage จะเท่าไหร่นะครับ แต่ลูกแก้วไม่ได้ นี่แหละคือข้อเสีย <laughs> ลูกแก้วไม่ได้ อืม คือนอกจากเรื่องคอความบางเนี่ย ความการได้ไม้ตายใหญ่เนี่ยมันก็ยาก แล้วมันจำเป็นต้องตีท่าใหญ่เพื่อให้มันได้ พลัง damage ไง มันก็เลย โอ้โห ไม่ได้จริงว่ะ กะจะมาโชว์ก็ไม่ได้โชว์นะ ต้องรอวนใหม่นะครับ ต้องรอหาคู่ลิงก์ใหม่ อันนี้ข้อเสียหลักที่เราจะพูดถึงเลย คือแม่ง เนี่ย เก็บไม้ตายใหญ่ไม่ได้เลยนะครับ defense ตั้งต้นแสนห้าเนาะ ประมาณนี้ฮะ ก็ขอแค่ EZA มาเนี่ย buff คิตั้งต้นหน่อย ซึ่งผมคิดว่าเขาไม่น่าพลาด น่าจะมีคิตั้งต้นให้อยู่แล้ว แล้วก็มีบวกคิเยอะกว่านี้ นะ ถึงแม้จะมีคิตั้งต้นแต่ว่าตั้งต้นมาแค่สามคิก็ไม่เอานะ ถึงจะให้เพิ่มมาแค่สามคิตั้งสามคิเนี่ยมันก็ยังไม่พอหรอกครับนะ ขอสักห้าคิตั้งต้นก็ได้ หรือว่าสามคิตั้งต้นแล้วก็บวกคิเพิ่มมาจากอะไรก็ได้อะบวกตอนโจมตีท่าใหญ่อีกสามคิเหมือนกับพวกตัวห้าปีที่บอกว่าบวกตอนโจมตีให้อะไรเงี้ยก็จะดี อย่างน้อยขอให้มันได้ไม่ตายใหญ่ง่ายหน่อยครับ นะเพราะว่าจุดชูโรงของแม่งก็คือการตีท่าใหญ่ แต่ถ้ากลับกันมันได้ท่าใหญ่ยากเนี่ยมันก็ไม่ได้ชูโรงแล้วไง นะ ข้อเสียก็คือตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับ ได้ท่าใหญ่ยาก และอีกอย่างก็คือหลังโจมตีท่าใหญ่เนี่ยมันเสีย defense ตัวเองทำให้หลังโจมตีมันจะมันจะเปราะลงไปเยอะเลยเว้ย หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณฆ่าศัตรูไม่ได้เนี่ยโดนศัตรูเตะกลับมาเนี่ยจะโดนแรงเป็นเท่าตัวเลย ตอนแรกก็โดนแรงอยู่แล้วเพราะว่าตั้งต้นมันน้อย อันนี้ตั้งต้นน้อยไม่พอหลังยิงแม่ง defense หายอีกยิ่งหนักนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าตัดความสามารถในการหัก defense ตัวเองออกไปก็จะดี แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะตัดไหมนะเพราะว่ามันคือน่าจะเป็น mechanic ของตัวละครเนี่ย passive ตัวละครให้มันตรงตามเนื้อเรื่องไง เพราะโกคูสามหลังใช้เสร็จมันก็แบบ มันก็ตามเนื้อเรื่องใน movie ใช่ไหมมันงัดพลังไปหมดแล้วอะครับ มันใช้พลังทุกอย่างของมันแล้วไง ใช้เสร็จปุ๊บก็พลังแทบหมดตัวแล้วก็เลยหักพลังป้องกันเพิ่มอะไรแบบนี้ ถ้ามันยังจะหักอยู่นะหลัง EZA ถ้าพูดถึงว่าถ้าหลัง EZA พี่เกงจะหัก defense ตัวเองอยู่เนี่ย หักได้ แต่ขอแค่แบบ อย่าหักครับอย่าหักขนาดเนี้ยหักสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ แล้วก็เพิ่ม defense ทดแทนใหม่อีกทีนึง เพิ่ม defense หลังยิง เอ้ย เออ เพิ่มจากท่าไม้ตายเอฟเฟกก็ได้นะ เพิ่มจากเอฟเฟกไม้ตายหรือว่าเพิ่มจากตั้งต้นให้มันมากกว่าเดิมก็ได้ ประมาณนั้นก็จะโอเค นะ เรื่องของการตีเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าการตีเบิ้ลไม่น่าจะมีนะ น่าจะเน้นเรื่องการตีคิการันตีมากกว่า ไม่ก็โอกาส แบบว่าเขาเรียกว่าไง ตีเข้าสีอ่ะ พวกตีเข้าสีกับตีคิ ผมว่าโกคูสามหลัง EZA น่าจะมี รอบนี้นะมัวแต่พูดมาก ได้ท่าใหญ่หรือยัง เหมือนยังไม่ได้ท่าใหญ่ด้วยซ้ำนะเนี่ย กูจะได้ท่าใหญ่ได้ยังวะเนี่ยโอ้ยตายแล้ว ผมต้องใช้ลูกแก้วเปลี่ยนไหมเนี่ยฮะ ต้องเปลี่ยนไหม ดูทรงแล้วแบบ คงต้องเปลี่ยนว่ะขอโทษทีนะ <laughs> ถ้ามันจะได้ยากขนาดนี้ก็ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะอะ แต่ถ้าเปลี่ยนคือมัน damage มันจะไม่ปกติไงโอ้โหเปลี่ยนอย่าว่าแต่อย่าเปลี่ยน ขนาดกูเปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนให้กูเลยเฮียโอ้โหเครียดว่ะไอ้สัสชีวิต เครียดว่ะ มันต้องหาแบบ support คีจริงๆว่ะอ่ะผมเปลี่ยนรอบสอง โอ้โห มาทุกคนรอบนี้ถึงเวลาที่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับผมเนื่องจากว่ามันได้ไม้ตายยากเกินไปผมก็เลยเอาไอ้นี่มาบวกบวกสิบสองคิ นี่ มึงได้สักทีนะ ได้สักทีนะครับ มาใช้เพิ่มด้วยนี่ มา มึงได้ยี่สิบสี่คิไปเลยถ้าเกิดจะเก็บไม้ตายใหญ่ได้ขนาดนั้นนะครับเก็บได้ยากมากใช่ไหมเอาไปเลยฮะ buff ให้เต็มที่นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันลิงก์กับบาดักสามได้อยู่สี่ลิงก์นะครับบาดักสาม support damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังโจมตีจะ damage เท่าไหร่มาลองดูกันสำหรับตัวละครโกคูสามดาวรุ้งลิงก์สิบ ดากอนฟิตเก้าล้านโอ้โห อันนี้คือต้องบอกว่าไม่ได้ปรุงแต่งจาก item นะครับเราเราไม่ได้มี item แบบว่าช่วยเพิ่ม damage นะอันนี้คือแม่งมาจาก passive ล้วนๆเลยเออนี่แหละ เก้าล้าน เก้าล้านอยู่นะ ขอแค่ว่าถึงแม้มันจะไม่ได้แบบว่า บวกอะไรเวอร์มากอะ แน่นอนแหละว่าหลัง EZA เนี่ยมันต้องบวกเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค เพิ่มแล้วเว้ยมันคงไม่ได้ทำตามรอยเดิมกับของโกฮังม่วง LR ตัวเก่าหรอกคือตอนนี้มันก็ถือว่าแรงมากแล้วนะครับดังนั้นขอแค่ว่าหลัง EZA เนี่ย บวกเปอร์เซ็นต์มันสักนิดหน่อยก็โอเคแล้วนะครับมาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้น damage แล้วก็บวกอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังยิงอ่ะคือตัวเลขแค่เนี้ย มันจะห่างชั้นกับตอนนี้มากเลยนะ แค่เราบวกตั้งต้นให้เขาไปอ่ะบวก damage ตั้งต้นให้เขาอ่ะสักร้อยเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วผมบอกเลย แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็แบบว่ามีอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังโจมตีท่าใหญ่เนี่ย damage มันสามารถดีไปหลักแบบ สิบสี่ล้านสิบห้าล้านก็ได้แล้วนะครับแต่คิดว่าไม่รู้ว่าเขาจะบวกอะไรยังไงเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค เพิ่มตรงไหนนะผมขอแค่ตอนเนี้ยเขาแก้ปัญหาง่ายๆเลยก็คือให้มันได้ท่าไม้ตายง่ายๆหน่อยแค่นี้นะครับได้ท่าไม้ตายง่ายขึ้นแบบว่าเก็บท่าใหญ่ง่ายขึ้นแล้วก็มีพลังป้องกันมากกว่านี้ขอแค่ defense สักสี่แสนห้าแสนผมก็โอเคแล้วนะครับถึงแม้ห้าแสน defense จะยังไม่พอก็ตามแต่อาจจะมีเรื่องของการติดการ์ดมาให้ไหมเออแบบเออ ถ้าเกิดว่ามีการ์ดมาให้อย่างเงี้ยแล้วเวลายิงท่าใหญ่การ์ดหายอ่ะผมก็โอเคนะอย่างน้อยเนี่ยมันยังสามารถแบบมีพลังป้องกันก่อนยิงท่าใหญ่ได้ไม่ใช่ว่าก่อนยิงท่าใหญ่ก็บางหลังยิงท่าใหญ่ก็บางกว่าเดิมอย่างเงี้ยไม่เอานะครับมันคือความสามารถเก่าแล้วถ้าอยากให้มัน EZA แล้วเก่งขึ้นจริงๆเนี่ยเราก็ต้องปรับให้แม่งให้ความ มีปัญหาของมันตรงเนี้ยออกไปเว้ยแล้วก็กลบจุดด้อยของมันให้มันแบบว่าเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าทีมงานโดคังมีประสบการณ์กับการ EZA ตัวละครมันเยอะแล้วคงไม่น่าทำ EZA ให้แบบว่าผู้เล่นด่าแหละคงจะมีเรื่องการแบบปรับปรุงขึ้นมาเยอะนะ ก็เลยคิดว่าโกคู สาม LR เนี่ยน่าจะวางใจได้นะครับว่าหลัง EZA น่าจะเก่งกันแล้วเพราะความสามารถปัจจุบันก็ยังเก่งอยู่ในด้าน damage นะครับมารอบนี้สิบล้านเก้าหมื่นนะครับ เพราะว่าเมลิง LR กับโกก็อตนะฮะมันลิงก์กับโกก็อตได้ดีมากนะครับ damage ก็ไปหลักสิบล้านได้เห็นไหม นี่แหละพลังของหมัดมังกร เราเห็นหมัดมังกรแบบ อย่างนี้ก็ชื่นใจหมัดมังกรสิบล้าน แต่ว่าสิ่งอย่างหนึ่งที่ว่าเป็นแอนิเมชันที่เก่านะครับผมก็อยากจะเห็นแอนิเมชันหมัดมังกรแบบสวยๆงามๆสักทีนึงเหมือนกับแอนิเมชันในปัจจุบันตอนนี้นะฮะ เพราะว่าหมัดมังกรโกคูสามในเกมนี้เนี่ยมันมีแต่ตัวละครเก่าๆเว้ยตัวละครแบบหมัดมังกรแบบในร่างโกคูสามอ่ะเฉพาะร่างสามนะหมัดมังกรแบบสวยๆอ่ะ ยังไม่มีเลยนะครับสมัยใหม่ยังไม่มี อยากได้แบบสวยๆอ่ะจัดมาได้ไหมเออขอแบบว่า ตามอนิเมะเลยเลยเงี้ยจะเป็นบุญตาอย่างยิ่งนะฮะรอบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาลองดูกันใหม่นะฮะว่า เป็นยังไงนะครับเก็บยี่สิบสี่คิเหมือนเดิมเนาะ คือแน่นอนแหละว่าถ้าเกิดว่ามันเก็บคิน้อยกว่านี้น้อยกว่ายี่สิบสี่คิเนี่ยมันก็จะ damage เบาลงนะครับ เพราะว่าการบวกคีนี่ก็สำคัญต่อตัวละคร LR เหมือนกัน ก็ ผมอาจจะตายได้นะ ถ้าเบต้าลงไม้ตายช่องกลางนี่ผมตายได้เลย ถ้าตายก็ถือว่าขอจบคลิปแล้วกันแต่ถ้ายังรอดอยู่ก็ถือว่าจะได้โชว์ต่อ damage รอบนี้หลักแปดล้านนะครับแล้วเบต้าก็หลบไปเรียบร้อยโอ้โหหลบเสร็จแล้วสวนด้วยชิบหายแล้ว โบ๊ะบะเป็นงานเป็นการทันทีเลยโอ้โหเฮีย เวอร์ไป นะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แรงกว่าที่คิดนะเนี่ยเออเพราะไม่ใช่ด่าน red zone ไงถ้าเป็น red zone นะโดนหลบแล้วสวนเนี่ยคือแบบวางจอยให้เลยอ่ะอันนี้ก็วางจอยแหละแต่ว่ามันไม่ได้วางจอยทันทีไงมันโดนไม้ตายหนึ่งทียังยังอยู่รอดอยู่ก็ถือว่า เราแบบมีประสบการณ์จาก red zone มาบ่อยเหมือนกันเออปกติเรา red zone ทีแบบน่าจะประมาณแปดแสนไม่ก็ถึงหลักล้านตายหาไปแล้วแหละนะครับ นั่นแหละฮะก็ตามนี้สำหรับโกคูสามอาจจะได้ไม่ได้โชว์บ่อยเท่าไหร่นะได้โชว์ยิงไม้ตายใหญ่ประมาณสามรอบก็คงได้เห็นแล้วว่ามันยิง damage ประมาณไหนแบบสูงสุดของมันแรงจริงมี support แต่ไม่ได้มีเรื่องการใช้เทียมช่วยนะเราช่วยแค่ว่า buff คีเพิ่มเติมเฉยๆเพราะว่าปัญหาคือมันเก็บคียากแค่นั้นนะครับก็นี่แหละนี่คือ damage ของตัวก่อน EZA แบบเวอร์ชั่นดาวลุงลิงสิบ ก็ยังแรงอยู่นะยังทำหลักสิบล้านยังทำหลักเก้าล้านได้นะครับ ขอแค่ว่าหลัง EZA เนี่ย buff damage ให้มันมี damage เปอร์เซ็นต์เพิ่มนิดนึงกว่านี้จะได้แบบตาม meta ทันคือถึงแม้สิบล้านยังแรงอยู่เก้าล้านยังแรงอยู่แต่ถ้ามันแลกกับ ทำให้ตัวเองอ่อนลงเนี่ยผมอยากให้มันแบบแรกๆไปเลยว่าให้ตัวแม่งแรงกว่านี้ให้มันแรงกว่านี้อีกเพราะว่ามันแรงแค่นี้ไม่พอตัวสมัยเนี้ยมันยิงสิบล้านได้อยู่แล้วครับมันยิงสิบล้านบางตัวตีเบิ้ลบางตัวแบบติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์บางตัวหลบนี่นั่นมันมีความสามารถแพรวๆหลายอย่างถ้าโกคูสามเนี่ยยังยังแค่ยิงสิบล้านกว่าๆอยู่แล้วแบบแล้วมันจบไปอ่ะมันก็ไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนะฮะอย่าง LR โรเซ่ได้ผ่านมาเนี่ยมันยังมีการการันตีเบิ้ลไงแล้ว damage แม่งสิบล้าน up อ่ะถ้าโกคูสามในเรื่องของการแบบ ความสามารถอื่นๆอ่ะที่แบบไม่จำเป็นต้องเป็นการตีเบิ้ลนะเป็นการตีแบบว่าตีเข้าสีหรือว่าตีคีหรือว่าแบบพวกมีการป้องกันก็ได้เลยไปทางสายป้องกันแบบมีป้องกัน damage หรือมีการ์ดอะไรเงี้ยให้แบบว่ามันดูแลตัวเองได้มันเล่นง่ายขึ้นมาหน่อยมันไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วมันก็แรงมันก็เก่งเนี่ยก็จะดีเลยนะครับขอแค่ว่าทำมาดีๆอ่ะอย่าให้ผู้เล่นด่าแล้วกัน <laughs> หลายคนคาดหวังนะผมเชื่อเลยว่าหลายคนคาดหวังมากเพราะว่าตอนนี้มันยังดีอยู่อย่างที่เห็นนะครับในด้านความแรงมันยังแรงสะใจอยู่ดีผมเชื่อนะว่าหลัง EZA นะครับโกคูสามจะต้องกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะน่าจะไปหลักยี่สิบล้านสบายๆได้อย่าไปน้อยหน้ากว่าโกคูแบ็กโรเซ่แล้วกันเออ ถ้าเกิดมันยังแบบยังยังคงตีทีเดียวแล้วจบไปอ่ะก็ขอให้ตีทีเดียวเป็นทีเดียวที่แรงแล้วกันแบบตีหนึ่งทีแบบยี่สิบห้าล้านอะไรเงี้ยก็จะโอเคเลย แต่อย่างนั้นเนี่ยโกคูแบ็กมันก็ทำได้ <laughs> ก็ไม่รู้เป็นยังไงเราดูแล้วกันนะครับผมนั่นแหละตามนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความเห็นยังไงอยากจะคอมเมนต์เกี่ยวกับตัวนี้หรือว่ามีอะไรมโนหลัง EZA เป็นยังไงมาลองคอมเมนต์กันได้เต็มที่นะสำหรับโกคู สาม LR ตัวนี้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับพี่แกต่อไปในอนาคตนะครับเพราะว่าพี่แกนี่ล้าหลังกว่าชาวบ้านเยอะเหลือเกินอุตส่าห์เป็นตัวละครที่ว่าใครหลายคนรอแต่ว่าไม่ได้ไปไหนสักทีนึงอยู่กับที่ตั้งนานแล้วเนี่ยนะดองในคลังนานมากนะครับโอเคคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย